เรื่องราวเนี่ยเริ่มมาที่รถคันหนึ่งกำลังวิ่งอยู่บนเส้นทางไปยังพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับใช่ครับผู้คุณก็คือตำรวจไทยนั่งรถคันนี้เพื่อนำนักโทษไปส่งตัวอีกจังหวัดหนึ่ง
กฎในการอยู่เฝ้าโรงพัก หลังจากช่วงเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไป ให้เจ้าพนักงานเปิดไฟทั้งหมดของสถานีตำรวจ โดยห้ามมีที่ใดปิดไฟมืดโดยเด็ดขาด
คุณก็แบบค่อยๆแบบปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดไฟตรงนั้นนะครับ มันยังคงเป็นสีแดง มันยังคงเป็นสีแดง คุณพยายามปิดแล้วเปิดใหม่ไอ้เงานั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นมาใกล้ขึ้นมา จนมือคุณรัวปึ๊ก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 แล้วตอนที่ไฟปิดอ่ะ มันอยู่จุดหนึ่งใช่ไหมพอเปิดปุ๊บมันใกล้เข้ามาเปิดแล้วใกล้กึบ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 เข้ามาถึงจังหวะหน้าคุณอุ้ยทอยเต่าห้าลูกครับ
หากในระหว่างนี้เจ้าพนักงานพบคนอื่น โปรดพึงระวังว่านั่นไม่ใช่คน ให้เจ้าพนักงานอย่าให้ความสนใจกับสิ่งนั้นโดยเด็ดขาด แม้สิ่งนั้นจะพยายามหรือเรียกร้องความสนใจเท่าใด หากยังอยากออกจากสถานีตำรวจแห่งนี้อยู่
สักพักหนึ่งก็มีเสียงดังจากนาฬิกาเก่าๆดังปอง ปอง ปอง
ผมจะ
อันนี้คือทุกคนได้ยินหรือแค่เขาได้ยินนะครับโทษที
ไปกูออกไป ช่วยกูด้วย
ช่วยกูด้วย